ดวงใจสุดแสบตอนที่สี่ หมอโอว่าเครียดแล้ว ที่ตัวเขาต้องไปรักษาอมรินทร์และลูกน้อง แต่เรื่องของหมออยู่เครียดกว่า หมออยู่รับเด็กนอกเมืองมารักษาในโรงพยาบาล ถ้ามีใครรู้เข้า หมออยู่จะต้องเดือดร้อนอย่างแน่นอน ความใจดีของพี่ชายนั้น มันอาจไม่ได้ช่วยทั้งหมอ ทั้งเด็กที่มารักษา แต่มันก็ไม่มีอะไรแล้วนี่ อย่างน้อยๆก็ควรแจ้งผอ.ให้รู้ ก็ตอนนั้นมัน ฉุกเฉินจริงๆนี่ อย่าให้ฉันต้องห่วงนายอีกคนหนึ่งเลย แค่ฟาเดียคนเดียว ป่านนี้ก็ยังไม่รู้เลย ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ติดต่อไม่ได้เลยเหรอโอ ไม่ได้เลย ฟาเดียฉลาด อย่าห่วงมากไปเลย ถึงจะรู้ว่าฟาเดียฉลาด จะไปอยากรู้ในสิ่งที่ไม่ควรรู้เข้า ทางฟาเดีย ยังไม่ได้รับอนุญาตเข้าห้องแลบ เพราะจากเรื่องเมื่อวาน เป็นฮานและเวหาที่ได้รับอนุญาตเข้าไป ฮานดีใจมาก แต่ดีใจได้เพียงแป๊บเดียวเท่านั้น รายชื่อก็ถูกเบรก เพราะผลกระทบมาจากฟาเดีย เพราะฮานสนิทสนมกับฟาเดีย ทำให้อาจารย์พลอยไม่ไว้ใจไปด้วย ต้องรอจนกว่าพวกอาจารย์จะไว้ใจ ฮานหงุดหงิดมาก เข้ามาต่อว่าฟาเดีย เป็นเพราะนายทำให้ฉันไม่ได้เข้าห้องแลบ เป็นเพราะฉันเหรอ วันนั้นฉันช่วยนาย แล้วยังไง ทำตัวเองทั้งนั้นพลอยคนอื่นเดือดร้อน ฉันเนี่ยมันทำคุณคนไม่ขึ้นจริงๆทวงบุญคุณเหรอ เปล่า ก็แค่สงสัย ไม่ต้องหลอนตัว เมื่อฟาเดียไม่ได้เข้าห้องแลบก็มีโอกาส คุยกับด็อกเตอร์มากขึ้น พวกเขาแอบมาพบกัน ไม่เป็นไร อีกไม่กี่วัน อาจารย์พวกนั้นคงจะเรียกเข้าห้องแลบเอง ด็อกเตอร์ ผมมีเรื่องสงสัย ทำไมพวกเราถึงคบคนนอกไม่ได้ ไม่ใช่คบไม่ได้ ไม่ควรคบหรือพูดคุยกับคนนอก ไม่ว่ากรณีใดๆ ทำไม ยังไงมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว พวกทหารก็ยังไปเจอคนในชุมชน พวกนั้นน่ะได้ แต่พวกที่มีโอกาสที่จะเปิดเผยข้อมูลและความลับ ที่ศูนย์วิจัยแห่งนี้ ไม่ได้ โดยเฉพาะพวกนักศึกษา และโดยเฉพาะนักศึกษาที่เข้าห้องแลบ เข้าใจแล้วด็อกเตอร์ แม้ฟาเดียจะมีเรื่องสงสัยอีกมากมาย แต่บางเรื่องก็ไม่คิดจะถาม โดยเฉพาะบรรดาอาจารย์พวกนั้น ถ้าจะนับไป มีด็อกเตอร์เท่านั้น ที่อายุราวประมาณ สี่สิบไปลายๆห้าสิบ แต่บรรดาอาจารย์พวกนั้น แค่ ยี่สิบไปลายๆสามสิบต้นๆเท่านั้น คนกลุ่มนี้ได้รับการถ่ายทอดความรู้ มาจากบรรดาอาจารย์และด็อกเตอร์ที่เก่งๆทำให้พวกเขาเก่งมาก และที่น่าแปลก พวกเขากลัวว่าด็อกเตอร์ จะมีความรู้มากเกินไป ทางการกำลังคิดอะไรอยู่ พอถ้าเขาคิดระแวงด็อกเตอร์ ก็ต้องระแวงอาจารย์สามคนนั้นด้วย ด็อกเตอร์แสนชัยย้ำเรื่องไทโอ และกลุ่มไทโอ พยายามเป็นมิตรกับกลุ่มนี้ไว้ รวมถึงกลุ่ม ที พี ทำไมต้องเป็นมิตรกับทุกกลุ่ม โดยเฉพาะสองกลุ่มนี้ หรือกลุ่มคนพวกนี้จะเป็นคนดี หลังจากคุยกับดรแสงชัย ฟาเดียก็หาโอกาสที่จะออกไปข้างนอกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ได้รับอนุญาต เป็นฟาเดียต้องขอให้หานช่วย ฉันไม่ไป ไปเถอะน่าหากนายเจอกับคนที่ชื่อไทโอ ให้บอกเขา บอกอะไร ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเขา โอ๊ย แล้วฉันจะไปบอกยังไง เคยเห็นก็ไม่เคยเห็น หรือว่าคนที่อุ้มนายวันนั้น ไม่ใช่หรอก ถึงเขาจะชื่อเหมือนกัน แต่คงไม่ใช่ ชื่อเหมือนกัน หมายความว่าผู้ชายคนนั้นก็ชื่อไทโอ อืม และถ้าเขาใช่ไทโอที่นายตามหาล่ะ เป็นไปไม่ได้หรอก แล้วทำไมฉันต้องทำให้ด้วย นายอยากได้อะไร ฉันให้หมด ทุกอย่างเลยเหรอ อืม ของของฉันทุกชิ้น นายสามารถหยิบไปได้เลยโดยไม่ต้องขออนุญาต ไม่ได้อยากได้หรอกนะ แต่เห็นว่ามาขอร้องก็ทำให้กันแล้วกัน ห้านออกมาพร้อมกับกลุ่มทหาร แต่คนที่เจอไม่ใช่ไทโอ แต่เจอกลุ่ม ที พี ที่มีอมรินทร์เป็นหัวหน้า ที่ฮานเจอก็คือเสกสรรกับเดชา เพื่อนในกลุ่ม เพราะอมรินทร์กับคนอื่นๆบาดเจ็บ ทั้งสองคนจึงมาที่ชุมชน เพื่อมาซื้อของที่จำเป็นและหาข่าว เมื่อฮานเข้าไปทัก แล้วถามว่าใช่ไทโอหรือเปล่า ทำให้ทั้งสองคน หันกลับมามอง มองอย่างไม่เป็นมิตร ทำให้ฮาน รู้ได้ทันทีว่าสองคนนั้นไม่ใช่ นอกจากไม่ใช่แล้ว อาจจะเป็นศัตรู ถามหามันทำไม หรือรู้จักมัน เออ ขอโทษครับ ไม่รู้จัก ผมแค่ทักคนผิด ทักคนผิดเหรอ เป็นนักศึกษาใช่ไหม เออ คืออย่านะครับ คือผมมากับพวกทหาร ไม่งั้นคุณ พวกคุณมีปัญหาแน่ ปัญหาไม่กลัว กลัวว่าจะไม่มีนะสิ ฮานเกือบจะถูกลากไปแล้ว โชคดีที่อาจารย์เบียร์เข้ามาซะก่อน ทำให้สองคนนั่น ชะงัก แล้วก็เลือก ที่จะเดินหนีไป ฮานถึงกับถอนหายใจอย่างโล่งอก พร้อมกับ หันมาทางอาจารย์เบียร์ ทำไมอาจารย์ถึงมาอยู่ที่นี่ เขาควรอยู่ในห้องแลบ โดยเฉพาะตอนนี้ เกือบไปแล้ว คุยอะไรกับคนพวกนั้น หรือว่ารู้จักกัน ไม่ใช่นะครับ อาจารย์ ผมไม่ได้รู้จักเขา จริงๆนะครับอาจารย์ ก็เห็นยืนคุยกันอยู่นานสองนาน ถ้าไม่รู้จัก ตามฉันกลับไปที่ศูนย์วิจัยเดี๋ยวนี้ ครับอาจารย์ ดูเหมือนจะเกิดเรื่องเข้าให้แล้ว สวยซ้ำสวยซ้อน ฮานต้องมาสวยเพราะฟาเดีย เมื่อมาถึงศูนย์วิจัย ฮานก็ถูกสอบสวน ฟาเดียไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หรือว่าฮานไปเจอใครที่ไม่ควรเจอ หรือจะเจอกับไทโอแล้ว เมื่อฮานต้องมาเดือดร้อนเพราะเขา ฟาเดียจึงต้องช่วย เขาไปยืนรออยู่ ที่หน้าห้องประชุม รอจังหวะที่จะเข้าไป ทางฮานที่กำลังถูกสอบสวน ปฏิเสธทุกคำกล่าวหา เขาไม่รู้จักคนนอก ไม่ได้ บอกอะไรกับคนนอกทั้งนั้น เพราะเขาก็เพิ่งมาที่ศูนย์วิจัยได้เพียงไม่กี่วัน ถ้าอย่างนั้น ฉันจะจับตามองเราเป็นพิเศษ ได้ครับอาจารย์ แต่ว่าผมไปได้หรือยัง ได้สิ บทจะปล่อยก็ปล่อยง่ายๆ ทำให้ฮานกลัวแทบตาย พอฮานออกมาก็เจอกับฟาเดีย ถูกฟาเดียดึงไปทางด้านหลัง ของศูนย์วิจัย ทำไมต้องพาฉันมาตรงนี้ด้วย น่ากลัวจะตายไม่มีใครเลย ไม่มีคนละดี มันเกิดอะไรขึ้น ก็เหมือนกับที่นายโดนนั่นแหละ ฉันคุยกับคนนอก คนพวกนั้นน่ากลัวมาก ไม่ใช่ไทโอของนายหรอก ไทโอไม่ใช่ของฉัน แค่มีบางคนบอกว่าให้เราผูกมิตรกับเขา คนบางคนที่ว่าใครกัน หรือบอกฉันไม่ได้ บอกได้ มันต้องได้อยู่แล้ว เพราะฉันก็ต้องควรรู้ ฉันยอมเสี่ยงเพื่อนายเลยนะ ด็อกเตอร์แสงชัย นายไว้ใจเขาเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ทุกคนที่นี่ดูแปลกไปหมด แล้วเราจะเชื่อใจด็อกเตอร์คนนี้ได้มากแค่ไหน เริ่มฉลาดแล้วนี่ ถึงตอนนี้ เรายังไม่รู้ว่าควรเชื่อเขาดีไหม แต่สิ่งที่เขาบอกฉัน มันก็ประกันได้ว่า เขารู้จักที่นี่ดีกว่าเรา เขาบอกอะไรนายเหรอ ฮานถามด้วยความอยากรู้ ฟอเดียไม่ยอมบอกฮาน เพราะเขาก็ยังไม่ไว้ใจฮานเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องทองคำ เขาเลี่ยงไปพูดเรื่อง ผลวิจัยแทน จริงเหรอ ผลการวิจัย ถูกเปลี่ยน มันไม่สมบูรณ์ แต่คนพวกนั้นกลับ เป็นความลับนะ แม้มันจะไม่สมบูรณ์ แต่มันก็ยังช่วยคนได้ ว่าไปแล้ว ทำไมต้องปิดบังข้อมูลด้วยฉันไม่เข้าใจอ่ะ ถึงฮานจะไม่เข้าใจ แต่ฟาเดียเข้าใจดีเลยแหละ ว่าทำไม มันก็คือผลประโยชน์ ผลประโยชน์ที่พวกเขาจะได้รับ กลางดึกคืนนั้น ฟาเดียพยายามติดต่อพี่ชายด้วยการโทรหา แต่สัญญาณมันก็ขาดขาดหายหาย ฟาเดียไม่สามารถ ติดต่อพี่ชายได้ จึงเลือกเป็นส่งข้อความ เพื่อต้องไหนมีสัญญาณ ข้อความนี้อาจถูกส่งไปถึงพี่ชาย ทางหมอดู พอได้รับข้อความจากฟาเดียก็ดีใจมาก เป็นข้อความสั้นๆเรื่องวัคซีนที่ไม่สมบูรณ์ แค่ยับยั้งเชื้อ แต่มันไม่ถึงขั้นรักษาให้หาย ก็แค่นั้น มีแค่นี้เหรอ ฟาเดียส่งมาแค่นี้เหรอ ใช่ ฉันว่าที่นั่นอาจไม่มีสัญญาณ อยู่ เราเสี่ยงไปนอกเมืองกันไหม มันอันตรายมาก เราไม่มีทหารคุ้มกันนะโอ แต่ว่า ฉันอยากจะลองดูสักครั้ง อย่างน้อยๆก็พาน้องกลับมา ฉันก็อยากให้น้องกลับมา แต่ฉันก็ยอมให้นายไปเสี่ยงไม่ได้ หมอยู ห้ามทำ หรือคิดจะทำแบบนี้เด็ดขาด เข้าใจไหม หมอยูค่อนข้างเครียด เพราะกลัวว่า หมอโอที่ใจร้อน จะทำอะไรหุนหันพลันแล่น คืนนั้นหลังจากออกเวร หมอยูกลับบ้าน แต่หมอโอมาที่ผับ พอเขาอาจโชคดี เจอคนที่เกี่ยวข้องกับศูนย์วิจัย เพื่อจะได้สอบถามและรู้อะไรบ้าง แต่เขากลับโชคร้าย เจอเข้ากับอมรินทร์ อมรินทร์เข้ามาทักทาย อมรินทร์เข้ามาสืบข่าวเรื่องคลังแสง ที่กลุ่มของเขาบุกไปเมื่อคืน รวมถึงมาเบิกเงิน พวกเขา เพราะตอนนี้พวกเขาต้องใช้เงินจำนวนมาก เพราะอีกนานเลยทีเดียว กว่าพวกเขาจะออกปล้นได้อีก โดยเฉพาะปล้นหน่วยงานรัฐ หมอโอคิดว่าอมรินทร์สะกดรอยตามเขามา ก็เลยไม่อยาก จะคุยด้วยสักเท่าไหร่นัก แต่เมื่อมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะอมรินทร์ก็เป็นบุคคลที่น่ากลัว แม้แต่ผอ.ยังเกรงใจ เขาควรจะหลีกเลี่ยง มีเรื่องกับอมรินทร์ มาคนเดียวเหรอหมอ มาคนเดียว ขอนั่งด้วยได้ไหม ฉันก็มาคนเดียวเหมือนกัน ไม่ได้ เพราะที่ฉันมาคนเดียวก็เพราะอยากนั่งดื่มคนเดียว มันเหงานะหมอ ฉันไม่เหงา และฉันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะคุยกับนาย แล้วคนแบบไหนที่หมออยากคุยด้วยเหรอ ก็คนที่รู้จักศูนย์วิจัยไง ศูนย์วิจัยที่อยู่นอกเมือง นายรู้จักไหมล่ะ ฉันเดาได้เลยว่า นายรู้จัก แต่อาจไปไม่ถึง ใครว่า นอกจากรู้จักแล้ว ฉันยังเคยไปมาแล้วด้วย จริงเหรอ หมอโอดูมีความหวังขึ้นมาทันที เขาจ้องมองอมรินทร์ อมรินทร์ก็แปลกใจ ทำไมหมอโอถึงได้สนใจเรื่องศูนย์วิจัยนั่นนัก หรือว่าหมอโอ หรือหมอโออยากจะเข้าร่วมการผลิตวัคซีนที่ศูนย์วิจัยแห่งนั้น นายเคยไป และนายเคยเข้าไปข้างในหรือเปล่า ตอนนี้ยัง แต่อีกไม่นาน ก็ไม่แน่ แล้วมันไกลจากในเมืองมากไหม มาก และอันตรายมากด้วย หมอจะรู้ไปทำไม น้องชายฉันอยู่ที่ศูนย์วิจัย ฮะ น้องชาย ที่แท้ก็เป็นห่วงน้องชายนี่เอง ฉันคิดว่าหมออยากไปที่นั่นสิ ฉันก็อยากไป แต่มันไปไม่ได้นะสิ ถ้าอยากไปจริงๆ ฉันช่วยได้นะหมอ แม้จะเห็นโอกาสที่จะไปช่วยฟาเดียกลับเข้าเมืองมาได้ แต่อมรินทร์ดูไม่น่าไว้วางใจ ต่อให้เขาจะไปถึงที่นั่นได้ แต่ใช่ว่าเขาจะรับน้องชายกลับมาอย่างปลอดภัย คิดนานจังนะหมอ ถ้าคิดได้เมื่อไหร่ ก็โทรหาฉันแล้วกัน อมรินทร์พูด พร้อมกับเดินจากไป